ทรงรับทรมานสมัยปอนทิอัสปีลาตทรงถูกตรึงกางเขนสิ้นพระชนม์และทรงถูกฝังไว้ เสด็จสู่แดนมรณะ วันที่สามทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย เสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระเจ้า พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ และจะเสด็จมาพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตเจ้า พระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์สากล ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์ การอภัยบาป การกลับคืนชีพของร่างกาย และชีวิตนิรันดร อาเมน
ก็จะมีถ่ายภาพถ่ายอะไรเก็บไว้ก่อนหรือเปล่า ก่อนที่จะเอาโลงลงบรรจุครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเอาลง ใครจะถ่ายภาพอะไร ลองดูหาอะไร
ไม่มีนะ หมด ไม่มี ไม่จะกลับก็กลับได้เลยนะ เออ ไม่มีแล้ว ไปไหนแล้ว ไปพวกเองกลับได้ ไม่มีอะไรเป่า
โอ้พระเยซูโปรดกู้วิญญาณ ที่ทรมานช้ำเรอในไฟ ไม่มา ขอให้พ้นจากวิบากเลวไว้ เข้าอยู่ภายในแห่งสุขสำราญ อันทรมานเป็นการใช้โทษ ขอพระทรงโปรดอย่าให้ช้านาน หนึ่งวันในไฟ แม้ใครทนทาน จะเปรียบประมาณเท่า 100,000 ปี โอ้พระเยซูโปรดกู้วิญญาณ ที่ทรมานช้ำเรอในไฟ ขอให้พ้นจากวิบากเลวไว้ เข้าอยู่ภายในแห่งสุขสำราญ พระองค์ถวาย
พระกายโลหิต เป็นการอุทิศระงับโลกนี้
ขอแต่พระองค์ได้ทรงปราณี โปรดความยินดีแก่เหล่าวิญญาณ
โอ้พระเยซูโปรดกู้วิญญาณ ที่ทรมานช้ำเรอในไฟ
ขอให้พ้นจากวิบากเร็วไว เข้าอยู่ภายในแห่งสุขสำราญ
ข้าแต่พระชนนีพระเจ้า ลูกทั้งหลายหลบภัยมาพึ่งพระแม่ โปรดอย่าเมินเฉยต่อคำวอนขอในยามทุกข์ร้อนของลูก แต่โปรดช่วยลูกให้พ้นภัยทั้งสิ้นเสมอเถิด พระมารดาพรหมจารีผู้ทรงได้รับพระพร พระฤทัยศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระเยซูเจ้า
ทรงพระเมตตาเถิด
ดวงหทัยนิรมนของพระแม่มารี
ช่วยวิงวอนเถิด
ข้าแต่ท่านนักบุญโยเซฟ
ช่วยวิงวอนเถิด
ข้าแต่ท่านนักบุญเปโตรและเปาโล
ช่วยวิงวอนเถิด
ข้าแต่ท่านนักบุญฟรังซิสเซเวียร์
ช่วยวิงวอนเถิด
ข้าแต่ท่านนักบุญชายหญิงทั้งหลายของพระเจ้า
ช่วยวิงวอนเถิด
บุญยราศีมรณะสักขีชาวไทย
ช่วยวิงวอนเถิด
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
เดี๋ยวดูว่าดอกไม้อันใหญ่ใส่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไว้เราปิดฝาแล้วค่อยใส่ก็ได้ไว้ตอน เดี๋ยวให้ แป๊บนึง ดอกไม้อะไรเล็กๆที่ใส่ได้ก็ใส่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวดูว่า ดอกไม้ใหญ่เดี๋ยวค่อยไว้ข้างบนโลงแล้วกัน
แจไขปริศนาของน้านะเอาไปเปิดจ้า
วางตรงไหนได้อะคะวางข้างบน ไม่ค่ะ
อ๋อมันอยู่ตรงนี้
แล้วส่งคืนนะ ดูแลกิจเจริญด้วยนะพี่หมูนะ เจริญด้วย
เราก็เลย ไม่พี่จะเอาเข้าวัดเพราะว่าหาย
ทำให้น้องกิจเจริญด้วยนะพี่หมูนะ
คุยกันแล้วนะ
เป็นดอกไม้ทั้งหมด
เดี๋ยววาง เดี๋ยวปิดฝาแล้วก็เอานี่ เขาจะเอานี่วาง
ก็แม่ย่ารักพี่หมูด้วยนะ และให้น้อง